ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมปิกกี้สล็อตนะครับ วันนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาอยู่กับเกม Wild West Go หรือว่าแจ็คเป็นคาวบอยของเรานั่นเองเออ เดี๋ยววันนี้ขอมาลองเกมนี้หน่อยเพื่อนๆเรายังไม่เคยลองเล่นกันเลยนะเพื่อนนะแต่ผมก็พอรู้กฎของมันอยู่บ้างนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะเพื่อนนะ โอเคก่อนจะไปรับชมกันขอฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พิกกี้สล็อตกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go โอเคเหมือนๆก็เอาทุนก็มาซ่องเลยนะเพื่อนนะเดี๋ยวขอหยับ bet ลงก่อนเพื่อนซื้อไม้สองร้อยตายหาพอดีเพื่อนเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเล่น bet หนึ่งจุดหกกันดีกว่าขอเปิดด้วยสิบหมุนก่อนเพื่อนเปิดเทอร์โบไปด้วยไปเลย โอเคสูตรสิบหมุนแล้วค่อยกดซื้อเพื่อนเลย สูตรนี้ไปได้จาก Sugar Rush เมื่อวานเพื่อน Sugar Rush ไม่แตกเราเอาเข้ากับ Wild West Go เพื่อนเลย มาร้อยหกสิบไปก่อนเพื่อนไม้แรกของเรา ไม้แรกและไม้สุดท้ายของเรา ไม่ได้ก็แหกเพื่อนได้แค่นั้นแหละ <laughs> อย่าไปคิดอะไรมากเพื่อน โอเคแปะจะเป็นเพื่อนเลย Wild West Go เอาจริงผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นนะเพื่อนนะเออวันนี้ก็เลยมาอัดให้เพื่อนๆดูนะ โอเควายมาแล้วก็ดาวมาด้วยเพื่อน สวย เปิดมาก็ดีแล้วเพื่อนเอ้ย โอเคโอเค บวกไปอีกสี่ spin เพื่อนอืม บวกแล้วเราก็ไปกันต่อเพื่อน โอ้วายมาสวยเลยเพื่อน วายมาถูกที่ถูกเวลาเพื่อนเพื่อนเอ้ย โอ้ยดูแจ็คซี่แจ็คเป็นคาวบอย อืมไปก่อน โอ้ยวายมาอีกเพื่อนเลย เอาวะ อยากได้วายแถวสี่มากกว่าว่ะเพื่อน ถ้าวายแถวสี่มาด้วยนี่จะแจ่มแมวมากเลยนะเพื่อนนะวายแถวสี่อะ ลงมาเพื่อนอืม ไม่ลงว่ะ วายแถวสี่วายแถวสี่สาธุ โอ้ยเหี้ยเลยไปเมื่อกี้ไอ้ศาสตร์ โอ้เพื่อนเอ้ย ตอนนี้เรายังขาดทุนอยู่นะเพื่อนเพื่อนนะแม่ง ซื้อไปร้อยหกเพิ่งได้กลับมาเก้าสิบเพื่อน วายแถวสี่ได้ไหมโอ้ยเหี้ยแม่งไม่ออกแล้วมั้งเย็ดแม่งเหลือสองครั้งสุดท้ายเลยเพื่อนเอ้ย สองสปินสุดท้ายเพื่อนไอ้เหี้ยกูทำใจรอเลยกัน โอเคได้มาร้อยยี่สิบเพื่อนถือว่าได้เล่นต่อโอ้ยเหี้ยลุงกำนันดอกนี้ พันพื้พันพื้น้องเบ้าน้องเบ้าวายมาเร็วน้องเบ้าอย่างพื้พื้พันพื้วายมาอีน้องเบ้าสวยน้อง สวยน้องสวยหวานเจี๊ยบเพื่อนหวานเจี๊ยบดอกนี้บอกเลยว่าเซนเซ เซนเซดอกนี้หวานเจี๊ยบเพื่อนสามหกเก้าเพื่อนเออและบวกดาวไปอีกสองอันบวกอีกสี่ดาปิน เออลุงกำนันไม่เอาเรื่องอีกแล้วเพื่อนเอ้ย อืมได้กำไรแล้วเพื่อน มีกำไรที่จะเล่นต่อแล้วเพื่อนเอ้ย โอเคเลยแบบนี้โอเค ไม่ขัดจัดกันอีกเพื่อน เออมา ไหนไปก่อนสามสิบหกบาทเพื่อนเอ้ย โอ้โหโอ้ยลุงดำนั้นโอ้ยปิดหัวปิดท้ายเพื่อน ไอ้เหี้ยโด่งนี้เท่าไหร่วะเซนเซขึ้นมาแล้วเพื่อนโอ้ยสองพันสี่ สองพันสี่เก้าเพื่อน โอ้ ไอ้เหี้ย สองพันสี่สิบเก้าบาทเพื่อนเมื่อกี้โด่งเมื่อกี้ โอ้ตอนนี้กูมีอยู่สองพันเจ็ดเพื่อนเลย โอ้ กูซื้อไปร้อยหกสิบกูได้มาสองพันเจ็ด กูโคตรคุ้มเลยกูเลิกกูเลิกกูพอกูคามวยแล้ว คาถานินจา โอ้ยเหี้ยแม่งสองพันเจ็ดไอสัตว์แตกไหมกูได้ไงวะ หมุนแป๊บหมุนแป๊บขอดูเลขกลมๆโอ้ยเชี่ย สองพันเจ็ดกับสองพันแปดเพื่อนขาดนิดเดียวเอง ขาดอีกเก้าบาทสองพันแปดแล้วเพื่อน โอ้ยเชี่ยแม่งกูเลิกเพื่อนกูเลิกแม่งกูโดนดอกเมื่อกี้ลุงกำนันไปโดนไปท้ายไอ้เหี้ยแล้ววายมาอย่างสวยเพื่อน กูพอเลยเพื่อนเอ้ยแม่ม โอ้ย ใครจะอยู่ต่อก็อยู่ครับผมไม่อยู่แล้วผมหนีเพื่อนเอ้ย โอเคเพื่อนถ้าเกิดใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พิกกี้ตลอดกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอเอาเงินไปเปย์น้องๆก่อนแล้วกันนะ สวัสดีครับ